เว้ยสู อุ้ยบักบอยวะที่บักบอยอุ้ยตะกี้ฮักผู้ใหญ่บ้านอุ้ยน้องชายน้องชายที่รัก สมือนี่วะตีไปเข้าข้างอีแพ้วเพ้าอุ้ยลิ้นสองแฉกนะมึงไหนบอย วาย ด่ากูมาเลยค่ะกูด่ามึงค่ะกูกูก็เป็นดาราจ้ะ กูผู้บริโภคกูด่ามึงได้เต็มร้อยค่ะ ลิ้นสองแฉกจ้ะ กูบอกเลย คนอยากไอ้บอยอย่าไปคบจ้ะคบไม่ได้ ตอนแรกๆอุ้ยผู้ใหญ่บ้านอุ้ยฮักคือน้องนี่น้องไส้ผมน้องไส้ผม ขัดมีปัญหากันบ่เคลียร์จ้าบ่เคลียร์พูดไปฟังสัมภเวสีฝุ่นสู โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้านเฉย โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้าน บ่คบผู้ใหญ่บ้านเลียนไปเลียอีเพี้ยวเผา สมเพชเนาะสู มึงด่ากูกูด่ากลับจ้ะกูบอกเลยจ้ะ นะกูไม่ใช่ดาราค่ะ กูด่ากลับจ้ะ นะ โอ้ยผู้ใหญ่บ้านมันน้องผม วาซานผู้ใหญ่บ้านเขาออกมาไลฟ์สดแบบอธิบายการแสดงแบบยี่สิบนาทีมันมีประเด็นดราม่าการแสดงยี่สิบนาที ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกมาไลฟ์สดปกป้องพี่ชายแบบ มันจะเป็นเรื่องธรรมดาเธอเขาออกมาแบบยี่สิบนาทีแบบแต่แบบ คือมันจะการแสดงมันจะแบ่งเป็นแบบแบ่งเป็นช่วงใช่ไหมช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เออ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกมาไลฟ์สดแบบอธิบายว่าเฮ้ยการแสดงมันมีแบบ เออเขาเรียกอะไรมันมันมีช่วงมันมีสคริปต์มันมีโน่นนี่นั่น เขาผู้ใหญ่บ้านออกมาอธิบายให้ฟัง บัดนี้ จัก สัมภเวสีตัวใดเสี่ยม ไปเสี่ยมว่าผู้ใหญ่บ้าน เว้าให้บักบอยว่าสันนะ เออกูรุ่นเดียวกันกับมึงบักบอยนะ สัมภเวสีเสี่ยมว่าอุ้ยผู้ใหญ่บ้านเว้าให้บักบอยว่าสันนะ บอกกล้าฮอดมึงไม่ โทรมาคุยกับผู้ใหญ่บ้าน แล้วแล้วมึงบอกว่า อุ้ยผู้ใหญ่บ้านน้องชายผมผมฮักปานน้องชายฮักปานน้องชายน้องชายผม แต่พอมีปัญหา ทำไมมึงไม่โทรหาน้องชายคะกูถามหน่อยค่ะ ทำไมมึงไม่โทรหาน้องชาย แต่มึงบอกมันสิว่าอัน ผู้ใหญ่บ้านนี่น้องชายมึง มึงมึงคือมาโทรหาเขา เฮ้ยอันน้อง อันมันมีข่าวแม่งสิมันมันจังไหนน้องมันมันอีหยังจังไหน มันต้องโทรคุยกันไหม เออ หญิงบอกคุยค่ะไม่คุย บอกบอกกับบอกกับผู้ใหญ่บ้าน เออหลังจากดราม่านั้น ไปเรียกอีเพี้ยวข้าวเสียงห้องไอ้สัตว์
สิเว้าให้ฟังเด้อพี่น้อง คนแบบนี้เด้อ ออกมาขอโทษแล้วมันสำนึกบ่ คนที่ด่าคนอื่นแบบหยาบคายหยาบโลน มันรู้จักอิหยังเขาจริงๆแล้วบ่ถึงไปด่าเขาปานนั้น ถามว่า ข้อยสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านบ่ สนับสนุนครับ แต่มี FC เว้าง่ายๆต่ำมากในคำพูด แล้วแต่ผู้ใดสิพอใจหรือบ่พอใจนะครับ ฟังแล้ว มันสมควรแล้วบ่ที่ต้องเว้าแบบนี้ ไปเว้าว่าคนอื่นแบบนั้น ไปเว้าเขาเสียๆหายๆ มันรู้ดีขนาดไหน ถึงไปว่าให้เพิ่นแบบนั้น เบิ่งนะครับ FC เพิ่นก็มี เพิ่นบ่ต้องมาเอาดอกครับ คนจั่งซี้มาเป็น FC เพิ่น ปากแบบนี้ ไปกินอิหยังมาก็บ่รู้จักนะครับ คนจั่งซี้บ่ โอ้โห ถ้าแม่นอยู่ใกล้บ้านนะครับ คงสิบ่เหลือแล้ว เว้าได้เบิดคืนล่ะครับ เรื่องแบบนี้ รับบ่ได้ ไผสิสนับสนุนก็สนับสนุนไป ผมบ่สนับสนุน แล้วแต่ครับ ตามสบายเลยครับ มักแบบใดมีความสุขแบบใดเฮ็ดไปครับ ต่างคนต่างมัก ผมเห็นแล้ว รับบ่ได้จริงๆครับ สำหรับการเว้า โอ้โห ด่าแบบอิหยัง แนวสแต็กน้ำแล้วก็มีแต่เป็นแบบนี้แหละครับ หลายครั้งแล้ว บ่สุภาพดอกครับ มาถึงขั้นนี้แล้ว เปิดมาก็เปิดไปเท่านั้นแหละครับ ก็เว้าไปตามเนื้อหาที่เห็นแหละครับ ไปเว้าได้จั่งใดครับ ว่าลิ้นสองแฉกคบบ่ได้ เห็นแล้วติ โอ้ย โพดอยู่ดอก จักอิหยัง ก็เลยเวทนาไปเลยล่ะครับ ไปเบิ่งติล่ะครับ เพจใหญ่ๆ ตอนนี้ลงเล่นกันเบิดครับ สิบอกให้นะ ไปเฮ็ดบุญแหน่เด้อ เออ ไปล้างซะ ชำระล้างตัวเจ้าของซะ ให้มันดีขึ้นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลบ้างนะ หาว่าแต่ผู้นั้นผู้นี้ เบิ่งโลดครับ ตัวเจ้าของมันดีขนาดใด มันมีจักแฉกลิ้นนั่น ว่าผู้อื่นคบบ่ได้ ตัวเจ้าของดีเบิด เทพบุตรเทพธิดามาโปรด เห็นซองสอดเบิดสู่อย่างสู่แนว โอ้โห ไปไปมามา จักสิเหลือโตนผู้ใดแน่ล่ะเนาะครับเนาะ ก็ต้องว่ากันไปตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนั่นล่ะครับ ไผเฮ็ดหยังก็รับกรรมของตัวเจ้าของครับ ปากว่าแต่ผู้อื่นนี่นะครับ สุดท้ายมันกลับเข้ามาหาตัวเจ้าของเท่านั้นครับ คลิปนี้นะครับ อยากให้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมสิเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าผมรับบ่ได้ แล้วก็ผมสิบ่ไปเว้าเกี่ยวกับเพจนี้อีกแล้วครับ ผมมองแล้วมันไร้สาระ เฮ็ดดีมาร้อยครั้งพันครั้ง มาเจอครั้งเดียว มันบ่เหลือดอกครับความดีที่ทำมา มันบ่งบอกนะครับ โตเจ้าของได้เลยนะ ว่ามันคืออิหยัง ว่าเป็นหยัง จริตนิสัยตัวตนที่แท้จริง มันเผยออกมาจั่งซี้ล่ะครับ เออ เว้าง่ายๆซะ สันดานคนนี่ล่ะ มันสิเผยตัวตนออกมาเรื่อยๆครับ หางโผล่ เดี๋ยวนั่นก็โผล่ เดี๋ยวนี้ก็โผล่ออกมา มันบ่ทันปรากฏเบิดซื่อๆนะครับ บางเรื่องราวนี่ เดี๋ยวก็สิมีศิลปินออกมา เบิ่งโลดว่ามันสิมีอิหยังเกิดขึ้นอีก เดี๋ยวเขาก็โบยไปล่ะครับ เบิ่งโลดให้ดี ภายในมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวก็มีครับ ออกมาเว้า เรารอเบิ่งเอาโลดครับ ว่าเขาสิเว้าอิหยัง ว่าเขาคอมเมนต์อิหยังแหน่ เดี๋ยวเบิ่งเอาครับ